ผมอยากทำแบบนี้ ไม่รู้คุณซื้อเปล่านะ ตอนนี้ออฟหลังออฟล่างมันมีคี10%อยู่ ดีครับ ยังไม่ได้บอกเลย บอกดีซะละ 30%คุณว่าไง แตก ชิบหายแตก วัดใจ เออ วัดใจปะวัดใจ เพิ่ม10เปอร์ไหมมีนะคือมันไม่ใช่แหวนทองอะเอา10เปอร์ก็พอปะมันผมรอเก็บอันนี้ไว้ใช้กับแหวนทอง50ผมแตกมันนี่ไงเนี่ย40%กลัวอะไร กลัวที่ไหน 40%เฮ้ย นี่ติด ได้กลิ่นปะได้กลิ่นแหวนเดทปะได้กลิ่นเดทผมได้กลิ่นเดทว่ะแกงแกงแกงเฮ้ยนี่กลิ่นเดท
โทษจริงๆนะ
กินเดทบินไปแล้วพี่ดูช็อตผมยังไม่ได้ดูเลยมีอะไรวะช็อตไปดูช็อตไอ้จุงก่อนแป๊บนึงจุงแม่งขายช็อตจงกล้าในวันที่เขาไม่กล้าอ๋อ เดทจริงเดทจริงคนเนี่ยเดทแหวน6ครับแหวน6 drop จาก map 11เป็นต้นไปครับอยากเป็นหัวแถวก็ต้องกล้าคนอื่นก็ใส่กันเยอะแยะเดี๋ยวผมแลกแหวนเดทมาเชื่อผมว่าไม่เกิน3วงติดแล้วพี่ของหมดนั่นไงหมดจริงด้วย ไม่เข้มข้นเราไม่นอนเมื่อกี้มีคนพิมพ์มาใช่ไหม 30% บทมันจะติดมันก็ติดเสริมพลังสิลูกหัวแถวเดทนี่หัวแถวเดทกดไปเนี่ยครั้งที่2ย้ำไป
อุ๊ย ลื่นหลุดมือ
อุ๊ยรุ่นหลุดมืออันสุดท้ายมีให้บวกไหมมี 5% ไม่บวกตีสดดีกว่าบทจะติด 30% มันก็ติดนี่เดี๋ยวตีให้ดูตีให้เด็กมันดูไป
ขอโทษจริงๆนะ
มันหมดจริงเหรอมันหมดแล้วล่ะเฮ้ยมันยังให้โอกาสอีกรอบหนึ่งถ้าไม่ติดก็แตกไปเลยน้องหนูอย่าให้มีครั้งที่4
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะเนี่ยเห็นไหมตีติดละ เห็นไหมมันยากมันเอาอะไรไปยาก มันเอาอะไรไปยากวะตีมันก็ติด เอาซะหมดคลังเลยไอ้บ้า